สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมแต่อย่างใดนะครับ แต่ผมอยากจะมาพูดถึงการเริ่มทำ YouTube ของผมนะครับ ผมเลยขอใช้วิดีโอเกมเพื่อเป็นการสื่อสารออกไปนะครับ เพราะผมพูดหน้ากล้องไม่เก่งครับเพื่อนๆ และเป็นการขอบคุณที่ทำให้ผมมาถึงเป้าหมายเล็กๆก็คือ หนึ่งร้อย ซับนะครับ มันค่อนข้างสำคัญกับผมมากนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่ผมเริ่มทำ YouTube มาเลย โอเค คือผมเข้าใจจริงๆนะครับว่าคนที่เพิ่งเริ่มทำ YouTube เนี่ย อยากให้มีคนดูเยอะๆ อยากให้มียอดซับเยอะๆ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ด้วยปัจจัยอะไรหลายๆอย่าง บางคนไม่รู้จะทำช่องแนวไหน หรือบางคนอาจจะคิดคอนเทนต์ไม่ออก หรือบางคนอาจจะเขินอาย กลัวที่จะโดนตำหนิ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช่ครับ สิ่งที่ผมยกตัวอย่างมานั่นคือสิ่งที่ผมเคยรู้สึกและคิดแบบนั้นจริงๆ ผมมัวแต่ กลัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะเพื่อน ผมคิดมาอยู่หลายปีเลยนะว่าอยากจะทำช่อง YouTube แต่ก็ได้แต่คิดไม่ยอมลงมือทำสักที ผมก็ไม่เข้าใจกับตัวเองเหมือนกัน ในตอนนั้นนะ หลังจากที่ผมได้ตัดสินใจทำวิดีโอลงแล้ว คือสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นมันคือความคาดหวังครับ คาด คาดหวังว่าอยากให้วิดีโอมียอดวิวเยอะ ยอดซับเยอะๆ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ครับ ก็ตรงกันข้าม คนดูน้อย เราอุตส่าห์ตั้งใจทำคลิปออกมา ทำไมถึงไม่มีคนดูเลย ทีแรกมันก็ท้อนะเพื่อน ผมก็เลยลองเอามาคิดทบทวนใหม่ YouTube นี่เป็นเหมือนกับตัวละครเกมที่เราเพิ่งเริ่มมันจะให้มัน โอ พี ตั้งแต่แรกมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะเพื่อนๆ มันก็ต้องใช้เวลาในการฟาร์มเก็บเวล มันถึงจะเก่ง YouTube ช่องดังๆเขาก็เริ่มทำมาจากศูนย์ซับเหมือนกันกับทุกคนนะ แต่ทำไมเขาถึงไปถึงแสนซับหรือล้านซับได้ ผมมาเข้าใจก็ตรงที่มาทำ YouTube เนี่ยนะครับว่าจนกว่าเขาจะมาถึงจุดนั้นได้ มัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพื่อนๆ เขาต้องมีวินัยขนาดไหน ต้องสม่ำเสมอขนาดไหน ถึงจะมาถึงเป้าหมายเขาได้ครับ ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดหน่อยนะครับ คือผมเลื่อนคลิปใน TikTok ดู แล้วผมก็เลื่อนไปเจอคนคนหนึ่ง เขานั่งไลฟ์ขายของ นั่งร้องแรปฟรีสไตล์ แต่ไม่มีคนดูเขาเลย คือไม่มีคนดูเลยนะเพื่อน ศูนย์คนเลย ผมก็เลยเข้าไปดูเขาไลฟ์ เขากล้าแสดงออกและ skill ของเขาค่อนข้างที่จะ flow เลยเพื่อนๆ ผมเลยเข้าไปคุยกับเขาในไลฟ์ คือผมบอกเขาว่าผมอะเพิ่งเริ่มทำ YouTube ผมเข้าใจเลยว่าไม่มีคนดูอะมันรู้สึกยังไง ผมอยากให้คนอื่นๆอะเห็น skill การแรปของเขามากๆเลยเพื่อน แต่คำตอบที่ผมได้คือไม่เป็นไรเพื่อน เราทำในสิ่งที่เรารักเรามีความสุข ทำมันไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งมันจะเป็นวันของเราเอง เหมือนกับเราปีนเขา จนกว่าจะไปถึงยอดมันต้องใช้เวลา และเขาบอกกับผมอีกว่าคือ เขาเชื่อว่าผมมาทำได้ คือมันเป็นกำลังใจของคนแปลกหน้าที่ส่งต่อให้กันเพื่อนๆ ผมเลยอยากจะเอ่ยถึงเขาในคลิปนี้เพื่อบันทึกเป็นเรื่องราวเอาไว้นะเพื่อนๆ คือเพื่อนๆที่เริ่มทำ YouTube หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็ อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ เราหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้มีคลิปแนะนำเยอะเลยให้เราได้ศึกษาเลือกดูนะครับ คือผมเชื่อว่าเพื่อนๆนั้นก็ทำได้ถ้าเราคิดว่าเราทำได้นะ แล้วเราก็ต้องลงมือทำด้วย คือที่ผมออกมาทำคลิปนี้ขึ้นมาก็อยากจะบันทึกเป็นเรื่องราวเป้าหมายความสำเร็จเล็กๆของผมนะเพื่อนๆ เป้าหมายต่อไปของผมก็คือ หนึ่งพัน ซับ ไม่เท่ว่ะ ที่ผมออกมาพูดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออยากจะบันทึกเรื่องราว เป้าหมายความสำเร็จเล็กๆของผมนะครับ และเป้าหมายต่อไปของผมก็คือ หนึ่งพัน ซับ ผมก็จะพยายามทำมันต่อไปจนกว่ามันจะถึงเป้าหมายที่ผมตั้งไว้นะเพื่อน ไม่มีคนดูในคลิปนี้ก็ใช่ว่าวันอื่นๆจะไม่มีคนดูไปตลอดนะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ สู้ๆ ถึงแม้ไม่รู้ว่าจะสู้อยู่กับอะไรก็ตามนะครับ ฝากช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ส่งไปให้ถึง หนึ่งพัน ซับนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ ขอตัวก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ